หลังจากที่เรา ได้เห็นแล้วว่าครูเตรียมอะไรให้บ้างนะคะ ตอนนี้ เราก็จะได้เอา เอกสารและก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ให้ มา ซ้อมกัน เรากลับมาดูที่ โจทย์ของเราก่อนนะคะว่าสิ่งที่เราต้องทำทั้งหมด ที่จะซ้อมกันวันนี้ แล้วก็ที่จะต้องสอบปลายภาคเนี่ยจะมีอะไรบ้าง นี่ก็คือแต่ละข้อนะคะที่เราได้คุยกันไปบ้างแล้วว่า นี่คือสิ่งที่ต้องทำ ก็เขียนเป็น list ให้ เผื่อว่าอยากทำอันไหนก่อนนะคะก็ได้ทำเสร็จแล้วก็มาติ๊กว่าเราทำแล้วดีไหมคะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอาไว้ก่อนเนาะ พอจะเข้าใจแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรเดี๋ยวครูพาทำค่ะไม่ต้องกังวล ทีนี้ อันนี้สรุปโจทย์ที่ให้ตรงนี้ก็เอาไว้ให้ทบทวน นะคะจะได้เกิดความเข้าใจว่า รายการค้าแต่ละอันเนี่ยเราจะใช้ voucher ไหนปะ นะคะปะหน้าเพื่อจะจำแนกประเภทเอกสาร นะคะ ในส่วนของ voucher ตัวนี้ก็จะสอดคล้องกันกับสมุดรายวันเฉพาะ ตอนช่วง midterm ครูติวให้แล้วนะคะว่า สมุดรายวันเฉพาะเนี่ย มันจะมีอยู่สี่เล่มซื้อขายจ่ายรับนะคะแล้วถ้าหากว่ารายการค้าอะไรที่ลงสี่เล่มนั้นไม่ได้ <coughs> ก็ มันลงรายวันทั่วไปหรือ เรียกว่าใบสำคัญปรับปรุงนั่นเองนะคะนี่คือชื่อย่อที่ก็ต้องจำให้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับโจทย์ตรงนี้เนี่ยในชีวิตจริงเราจะไม่เคยเจอหรอกค่ะ เพราะว่ามันมาเป็นเอกสาร เป็นใบๆซึ่งเราจะต้องเข้าใจเองว่า มันคืออันนี้แล้วก็เกี่ยวข้องยังไงใช้ได้ไหม ชีวิตจริงอาจจะยากกว่านี้อยู่เยอะ อันนี้ก็เอาไว้ดูนะคะแต่สิ่งที่จะต้องรู้ก่อนก็ตรงนี้ค่ะนะต้องจำให้ได้ว่า เรามีสินค้าสามตัวนะราคาทุนเท่านี้คือสินค้าคงเหลือราคาขายเท่านี้ก็คือจะเอาไปบันทึกยอดขายนั่นเอง อ่ะไปเก็บไว้ก่อน ต่อไป นะผังบัญชีตัวนี้ก็ให้มาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องคิดชื่อบัญชีเอง ก็เอา ชื่อเวลาเรานึกว่าเอ๊ะมันเกิดรายการค้าอะไรขึ้นก็มาดูนะคะแล้วเราก็จะได้หยิบไปใช้ได้ถูกนะคะ ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวพวก เอกสารพวกเกี่ยวกับภาษีอะไรสุดท้ายทำตอนสิ้นเดือนก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะอ่ะตอนนี้เก็บไว้ เอาละค่ะต่อจากนั้นเนี่ยนักศึกษาก็หยิบปึกนี้ออกมาค่ะปึกใหญ่ นะคะปึกใหญ่ปึกนี้ นี่คือเอกสารในชีวิตจริง ที่ ครูก็จะให้มาตอนสอบนะคะ หน้าที่เราก็คือต้องดูว่าเอ๊ะอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วเราจะทำ ยังไงกับใบนี้ใช้ได้ไหมสรรพากรยอมมีแวตหรือเปล่าใช่ไหมคะอ่าแล้วสรรพากรยอมให้เคลมแวตคืนไหม เอาละค่ะ เราก็จะเอาความรู้ทั้งหมดที่เรียนมาตั้งแต่ก่อนมิดเทอมนะเรื่องภาษีประกันสังคม แล้วก็หลังมิดเทอมก็คือเอกสารนะมาดูกัน ถือเป็นการทบทวนด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากจะมีความรู้แน่นๆ แล้วก็ไม่ไม่ลืมเกิดความเข้าใจอย่างแท้จริง เอาไปใช้ประโยชน์ได้ตลอดชีวิตนะก็ควรจะดูวิดีโอ เพราะครูตั้งใจอัดให้มากๆเลยค่ะ เพราะครูคิดว่าที่พวกเรามาเรียนเราก็อยากจะได้ความรู้นะคะครูก็เลยจัดให้อ่ะทีนี้เริ่มมาดูเลยค่ะ วันนี้อย่าลืมว่าเราเป็นบริษัท ยู ที ซี ซี นะคะ ตามข้อตกลงกัน แล้วอันเนี้ยเป็นเอกสารที่บริษัทรัชดาภัตตาคารออก เขาเป็นใครนะคะเขาก็เป็นคนที่เราไปใช้บริการหรือไปไปทานอาหารนั่นเองนะคะนี่พอเรามาดูเอกสารปั๊บเนี่ยแน่นอนค่ะชีวิตจริงคนที่ไปทำอะไรการค้าเนี่ยไปซื้อขายจ่ายรับอะไรต่างๆ ก็เราก็ไม่รู้ตอนที่เขาทำรายการ แต่เมื่อเขาส่งเอกสารมาตรงนี้เราก็ต้องมองให้ออกให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม้เราจะบันทึกบัญชีไม่ถูกนะคะเอาละค่ะวันที่หนึ่งมกราคมหกสองนะคะเอ่อเราเนี่ยไปทานอาหารคำถามคือไปทานอาหารเนี่ยอันนี้เอาเป็นโจทย์เอาเป็นว่านะคะโจทย์ก็จะพูดว่ามันเป็นค่ารับรองนั่นเองก็คือมีการพาลูกค้าไปเลี้ยงบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวันที่หนึ่งมกรามันยังหยุดอยู่นะใช่ค่ะแต่ผู้จัดการเนี่ยเขาทำงานได้ตลอดเวลานะคะงั้นเขาก็จะพาลูกค้าไปเลี้ยงปีใหม่นะคะก็ถือเป็นค่ารับรองนั่นเองนะคะจากโจทย์ก็จะพยายามบอกส่วนหนึ่งด้วยนะคะอ่าทีนี้มีการไปทานอาหาร สามพัน บาท แต่ว่ามันจะมีแวตด้วยเพราะว่าเขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็สองร้อยสิบรวมแล้ว สามพันสองร้อยสิบ นี่ก็คือเงินที่จ่ายไปก็จ่ายไปเป็นเงินสดนะคะเงินสดที่จ่ายผู้จัดการอาจจะเบิกสำรองจ่ายไปหรืออาจจะเอาเงินตัวเองจ่ายก่อนแล้วก็มานะคะเอาคืนกับการเงินก็ได้ประเด็นที่สำคัญคือก่อนอื่นให้เช็คก่อนนะคะว่าเราได้มากี่ใบนะคะอันเนี้ยได้มาสองใบทีนี้เราก็รู้ว่านะคะตามทฤษฎีแล้วเนี่ยค่ารับรองสรรพากรไม่เคลมแวตนะคะแวตเนี่ยเป็นภาษีซื้อต้องห้ามเนื่องจากเหตุผลอะไรก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะตอนนี้จะขอเอ่อมาพูดถึงประเด็นนี้เลยว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะเอกสารถ้าได้มาสองใบมันก็ต้องมีที่มาที่ไปของมันตัวนี้เรียกต้นฉบับนะคะก็คือมันไม่ได้ไม่ได้มีการถ่ายเอกสารแต่ต้องระวังนะคะก็คือจะมีต้นฉบับแล้วก็มีสำเนาซึ่งสำเนาเนี่ยคือออกพร้อมต้นฉบับ ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็จะมีบุคคลสองฝ่ายนะคะ คือผู้ออกกับผู้รับ นะคะผู้รับเอกสาร ดังนั้นออกมาสองใบเอาไปคนละใบ ผู้ซื้อจะได้ตัวชัดๆ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนออกเองนะคะ แล้วแต่ละฝ่ายนะถ้าหากออกสองใบแต่ละฝ่ายได้มาใบหนึ่งก็จะมาถ่ายเอกสาร ดังนั้นคำว่า copy ที่เห็นตรงนี้ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะว่า มันคือถ่ายเอกสารนะคะ ซึ่งในการถ่ายเอกสารตัวนี้แน่นอนค่ะสรรพากรไม่เคยยอมรับอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าสมมติใบนี้ใช้ได้นะคะ เราคุยกันก่อนว่าถ้าใบนี้ใช้ได้ ใบที่เป็นต้นฉบับจะไปอยู่ในแฟ้มภาษีซื้อ นะคะ ส่วนใบที่เป็นสำเนา ไปโทษทีค่ะใบที่เป็นถ่ายเอกสารพูดผิด ใบที่เป็นถ่ายเอกสารจะเอาไปปะ voucher เพื่อให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบนะคะนี่คือคนที่เราต้องแคร์มีสองคนคือสรรพากรกับผู้สอบบัญชี นะคะ แต่ เราก็มาไล่อ่ะสมมุติว่าจะไล่นะคะเอาเป็นว่าถ้าตามหลักทฤษฎีเนี่ยเราจะต้องไล่สิบเอ็ดจุดให้ได้ว่าอ่ะหนึ่งคำว่าใบกำกับภาษีสอง ชื่อเอาเป็นว่าชื่อที่อยู่ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีมีคำว่าสำนักงานใหญ่วันที่เลขที่ ชื่อลูกค้าคือเราที่อยู่เลขประจำตัว นะคะสำนักงานใหญ่เห็นไหมคะก็เหมือนกับว่าเนี่ยรายการต่างๆแล้วก็แวตที่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ ถ้าเรารู้ว่าใบเนี้ยมันเป็นใบกำกับภาษี เต็มรูปนะคะ แต่หากเราไปดูว่าค่ารับรองตัวนี้สรรพากรไม่ให้เคลมแวต ดังนั้นถ้าจะพูดไปก็คือสรุปนะคะ อันนี้ค่ะ ใบเนี้ยหลอกมา คือเมื่อมันเคลมแวตไม่ได้เราก็ไม่เอาไปใส่ในแฟ้มใบกำกับภาษีซื้อ เราก็ใช้ใบนี้ปะ voucher เลย เนี่ยนะโจทย์หลอกมาอย่างนี้สมมุติว่าบางคนไม่รู้ไงคะ พอได้ปุ๊บก็ไปถ่ายเอกสารก่อนเลย คำถามว่าแล้วไง ถ้าใครเผลอเอาใบนี้ไป ใส่แฟ้มใบกำกับภาษีซื้อแล้วไปขอคืนจากสรรพากรโดนแน่นอนค่ะเบี้ยปรับเงินเพิ่มค่ะ ดังนั้น ในส่วนของ ใบนี้ก็คือถือว่าหลอกมาในชีวิตจริงก็คือทำผิด นะคะแล้วก็จะโดน หลายอย่างเลยผู้สอบก็จะบอกอ้าวทำไมตัวที่ปะ voucher ถึงเป็นตัวถ่ายเอกสารล่ะในเมื่อใบนี้ใช้ไม่ได้ ผู้สอบก็จะต้องเป็นหูเป็นตาให้ด้วยเพราะต้องรับผิดชอบต่อ นะ ในเรื่องของ สิ่งที่ตัวเองตรวจสอบด้วย อ่ะทีนี้ นะคะเราก็มาดูต่อว่าแล้วตอนสอบล่ะครูจะหลอกไหม กังวลกันใช่ไหมล่ะ เราก็รู้ว่าครูใจดีแค่ไหน ครูไม่หลอกหรอกค่ะ อันไหนถ้าเคลมแวตไม่ได้ ครูให้มาใบเดียว แต่ถ้าหากครูให้มาสองใบ แสดงว่ารายการนั้นเนี่ยนะคะใช้ได้ หรือใช้เอาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนะซึ่งเราต้องมีความรู้ความเข้าใจ ใครดูวิดีโอด้วยความตั้งใจก็จะได้ความรู้มากมายมหาศาล เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลย เปิดสำนักงานบัญชีได้เลยนะคะโอเค ตอนนี้ก็ต้องถือกับว่าใบนี้ออกไป เออ ถามว่าออกไปไหนนะคะ อย่าลืมว่าเดี๋ยวเราต้องทำแฟ้มนี้ให้สมบูรณ์แล้วเอามาส่งครูในวันสอบ ซึ่งวันสอบเราคงไม่เลื่อนแน่ๆนะดังนั้นทุกคนต้องพยายามทำทยอยทำเนื่องจากใบนี้ถือว่าเป็นใบเกินนะครูบอกแล้วว่าใบเกินเนี่ยให้เอาไปใส่นะคะในตัวอันที่สิบใช่ไหมคะอ่าจำดูแฟ้มนะคะ ดูแฟ้มนี่ค่ะ แฟ้มนะคะอ่ะเจาะรูค่ะ เจาะรู ก็ครูให้ไปแล้วทุกอย่างที่ครูให้ไปเอามาใช้นะคะอ่ะเจาะรูนี่ค่ะ ก็คงต้องมานั่งเอ่อบอกนิดนึง คือคือต้องขอให้คนที่คล่องแคล่วทุกอย่างแล้วรู้เรื่องทุกอย่างแล้วเนี่ยเอ่อทำใจนิดนึงนะคะ ว่าเราเนี่ยก็จะต้องเอ่อเห็นใจเพื่อนๆที่เขาไม่คุ้นเคยบ้างนะอ่ะก็ทำพับครึ่งนี้แล้วก็เจาะนะคะ มันก็จะได้เป็น คือตรงนี้จะเป็นคะแนนเก็บทั้งหมดนะคะอ่าเปิดแฟ้มที่สิบเราบอกแล้วว่าอันที่สิบนี้เอาไว้สำหรับทุกอย่างที่ครูให้ไปแต่ไม่ได้ใช้ให้มาใส่นี่ และนักศึกษามาใส่ถูกนะคะ ก็จะได้คะแนนนะคะ เปิดอันที่สิบเลยค่ะนะคะอันสุดท้ายเลยนะคะอันที่สิบปุ๊บ พอเปิดเสร็จตัวนี้เป็นดัชนีเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าอ่าอันที่สิบคือทุกอย่างที่ครูให้ไปแต่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ในการปรับ voucher หรือในแฟ้มภาษีเอกสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าแล้วก็ปิดไป ดังนั้นต้องเช็คอีกรอบหนึ่งว่าเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มเติมอีก มันอยู่ที่อันที่สิบจริงๆ เพราะเวลาตรวจให้คะแนนแฟ้มอะค่ะ ก็จะมีผลกับการที่ว่าอ้าวนักศึกษาใส่ผิดช่องผิดแฟ้ม อันนี้เราเรียกแฟ้มนะคะ แต่ละอันเรียกแต่ละแฟ้มแล้วกัน ใส่ผิดแฟ้มบ้างอะไรบ้างนะคะอ่ะมันก็เอาไปก่อนทีนี้ต่อมาเรามาจัดการกับใบนี้ค่ะ ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะเราจะเอาไปปะ voucher อะไรยังไง ก็เอาความรู้เกี่ยวกับที่เรียนในโมดูลเอกสารนะคะมาว่าเอาอันนี้จ่ายเงินไงนะคะถ้าจ่ายเงินก็ต้องลงใบสำคัญจ่ายอ่ะหยิบมาค่ะหยิบมา สนุกสนานค่ะสนุกสนานรับประกันเลยนะคะอ่ะใบสำคัญจ่ายคือใบนี้ค่ะนะคะใช้ลงการจ่ายเงินทุกอย่างของกิจการนะคะอ่ะหยิบมาเสร็จค่ะเราก็จะมาเริ่มเขียนนะ เลขที่ตัวนี้เนี่ย ขอให้เรานะคะ ใช้เลขที่ running นะคะ เอ่อ ขอให้ running อย่างมีหลักการแล้วก็สามารถสะท้อนข้อมูลอะไรได้บ้างก็คือเริ่มต้นที่ ศูนย์หนึ่ง ก็คือเดือนมกราคม ตอนนี้คือเดือนมกรานะคะ และตามด้วยลำดับที่ของเอกสารในเดือนนั้นนะคะ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง อาจจะ แล้วแต่เป็นเดือนเป็นปีก็แล้วแต่ค่ะ ถามว่าถ้าทุกอันรัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นซื้อขายจ่ายรับนะคะ voucher ค่ะ จะงงไหม คำตอบคือไม่งง เพราะว่าครูให้รหัสข้างหน้าไว้แล้วว่า อันนี้ พี วี นะ ถ้าเป็น ซื้อก็เป็น พี อาร์ อะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ แล้วก็ใส่วันที่ค่ะ วันที่อาจจะ ศูนย์หนึ่ง ก็หรือ หนึ่ง ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หกสอง อันนี้อนุญาตให้เขียนเป็นตัวย่อภาษาไทยหรืออะไรก็ได้ หรือจะ หนึ่งทับหนึ่งทับหกสอง ขอให้เขียนให้ถูกค่ะ ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันคือ หนึ่ง มกรา ต่อจากนั้นค่ะ ก็จะเป็นติ๊ก หรือกากบาทก็ได้ แล้วก็อันนี้คือเช็คเลขที่เช็คนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อยากกรอกเพิ่มก็หัก กรอกเกินก็หักอ่ะ กรอกขาดก็หักนะคะ จ่ายให้ใครนะคะ บริษัท รัชดา ภัตตาคาร เวลาเขียนเนี่ยเราก็ สามารถที่จะรู้ได้ง่ายค่ะว่า เอ้ย อ่านออกนะ เขาเขียนอะไร เราก็เขียนตามนั้นไปนะคะ จำกัด ขอให้เขียนบ้างค่ะ แล้วก็อย่าให้ผิดนะเอาละ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าเราจะ บันทึกรายการ เมื่อเราบอกว่าเราจะปะ voucher ใบนี้ เราก็ต้องรู้ว่ารหัสบัญชีที่เราจะใช้เนี่ย มันคืออะไรนะคะเอา เอาเป็นว่าไม่สนใจแล้วกัน เอ่อ เนื่องจากว่าเวลามันมีจำกัดนะคะ ดังนั้นขอให้ใช้ชื่อบัญชีให้ถูกนะเราก็มาดูจากผังบัญชีนะคะว่า เอ๊ะ ควรใช้ชื่ออะไรดีนะนะคะ ก็พบว่ารายการเนี้ยพาลูกค้าไปเลี้ยง เพราะฉะนั้นมันจะใช้ค่ารับรอง ให้รหัสมาค่ะ เลขที่บัญชี แต่ไม่ต้องใส่นะ จะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปคีย์ลงโปรแกรมเนี่ย มันก็จะวิ่งมาอยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นอันนี้ก็คือเขียนคร่าวๆค่ะ เดบิตค่ารับรอง เป็นค่าใช้จ่าย เพิ่มขึ้นด้านเดบิต แล้วก็จ่ายเป็นเงินสด นะคะ อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะใช่ไหม ทำไมไม่ลงภาษีซื้อ อย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ใบกำกับภาษีที่เราได้มาเนี่ย จะเขียนคำว่าใบกำกับภาษีชัดเจน แต่หากว่ามันใช้ไม่ได้ มันก็จะต้อง สรรพากรยอมค่ะ ใจดี ยอมให้รวมเป็นค่าใช้จ่ายไปนะคะ นั้นก็จะลงค่ารับรองเงินสด ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นค่าใช้จ่าย สามพันหนึ่งร้อยสิบ บาท นะคะ ค่อยๆเขียนตามไปเนาะ สนุกสนุกค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ต้องเขียน เอ่อ ลองเช็คความรู้นิดนึงนะคะ สมมุติผู้จัดการรูดบัตรตัวเอง เมื่อ มาบอกเรา เราจะลงบัญชียังไงคะ คิดว่าจะลงยังไง เนี่ย อาจจะงงๆ คืออยากจะบอกงี้ค่ะ ชีวิตที่เราจะเจอเนี่ย มันจะมีอะไรอีกมากมายที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยพบ แต่ขอเพียงเรามีสติ เราค่อยๆคิดไป มองทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เป็นไปตามความจริง ผู้จัดการรูดบัตรตัวเอง แต่สุดท้ายแล้ว คือ คือบัตร รู้สึกเขาไม่ได้ทำบัตรเครดิตขององค์กรนะคะ อ่ะ ทีนี้รูดบัตรของตัวเองไป และแน่นอนค่ะ เมื่อเขาเอาใบนี้มาเบิก เป็นไงคะ การเงินก็ต้องจ่ายเงินสดให้กับผู้จัดการ ถูกไหมคะ ดังนั้น ยังไงก็ตามก็เครดิตเงินสด แค่นี้เองค่ะ อ่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ เอ่อ เราจะต้องทำอะไรอีกเพื่อจะได้คะแนนนะคะ ก็อยากให้เขียนยอดรวมลงมาตรงนี้ค่ะ กรณีที่มันมีหลายรายการเดบิตหลายหลายหลายอันเครดิตหลายอันเนี่ย เพื่อตรวจสอบความถูกต้องเท่ากันของหลักบัญชีคู่ ก็ให้เขียนลงมาด้วยนะคะ อ่ะ ยอดรวมทุกครั้งนะคะ ทุกจุดที่เขียนจะเป็นคะแนน คะแนนเก็บและคะแนนสอบนะคะ ตรงนี้รายละเอียดนะคะ เขียนคำอธิบายรายการนะคะ ก็เป็นเลี้ยงลูกค้าก็ได้ จ่ายค่ารับรอง แต่ว่าจริงๆ ถ้าเขียนว่าจ่ายค่ารับรองมันก็จะไม่รู้นะคะ ว่า เอ๊ะ เราเขียนถูกเปล่านะคะ เลี้ยงลูกค้า ประมาณนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ให้เซ็นชื่อผู้จัดทำเอกสารนะคะ นักศึกษาก็เซ็นชื่อตัวเองลงไป นะ วันที่เนี่ย นี่ถามว่าวันที่เนี่ย จำเป็นต้องมันเป็นวันที่เดียวกันกับตรงนี้ไหม คำตอบคือไม่ เพราะว่าเขาพาไปเลี้ยงวันที่หนึ่ง ผู้จัดการอาจจะนะคะเอามาเบิกวันที่สาม วันที่สี่ก็ได้นะ นี่วันที่ตัวนี้เนี่ยไม่ซีเรียส วันเดียวกันก็ได้อะ สมมุติว่าจะหลอก บอกว่าเออได้มาพร้อมกันวันเดียวกัน หรือแต่ขอให้หลังนะคะ อย่าไปก่อนหน้าวันนี้นะคะ เพราะว่ามันวันที่เกิดรายการค้าคือวันนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นวันที่สองก็ได้ค่ะ เดือนหนึ่ง หกสอง วันที่สามก็ได้ แต่อย่าห่างกันมาก เพราะว่ามันจะไปขัด เอ่อ พรบการบัญชีของกรมพัฒน์อะค่ะ ที่ให้ลงรายการภายในกี่วันกี่วันนะ ก็อย่านานเกินนะคะ อ่ะ ยกเว้นบางเอกสารได้มาช้ามาก ซึ่งตรงนั้นก็มันก็ต้องไปตอบคำถามให้ได้ค่ะ ว่าทำไมได้มาช้า เอาแค่นี้ก่อนนะคะ คือครูต้องการเพียงนะคะ ขอให้มีข้อมูลต่างๆแบบนี้ สำหรับชีวิตจริงอะค่ะ ก็ต้องไปให้ผู้อนุมัติว่าอนุมัติรับรองเลี้ยงจริงไหม ใครบันทึกบัญชีเวลาเอาไปคีย์เอ็กเพรสอะค่ะ ไปคีย์เอ็กเพรสเสร็จให้กลับมาเซ็นตรงนี้ด้วยว่าใครคีย์ เพราะแน่นอนคนทำเอกสารอาจจะคนหนึ่ง คนคีย์อาจจะคนหนึ่ง ทีนี้ประเด็นคือผู้รับเงินเนี่ย โห รัชดาภัตตาคารเนี่ย ต้องวิ่งกลับไปเหรอ เอาใบเนี้ย เป็นไปไม่ได้ค่ะ เอกสารนี้คือเอกสารภายใน เราจะไม่สามารถให้คนเซ็นตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นทำเผื่อไว้เฉยๆ ช่องนี้ทำเผื่อสำหรับกรณีที่คนรับเงินเป็นคนภายใน ก็จะได้ให้เขาเซ็นรับด้วย เช่นเบิกเงินทดลองจ่ายหรืออะไรต่างๆ แต่ณตรงนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องเซ็น เฉพาะการฝึกของเราครั้งนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการทำสอบ นะคะก็คือแค่นี้ นะคะแต่ชีวิตจริงเราก็ต้องทราบเองนะคะ เห็นไหมคะว่าสนุกแค่ไหนนะโอเคทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา แม็กมานะคะแม็กเลย นี่ค่ะ แม็ก ถามว่าใบนี้อยู่หน้าหรืออยู่หลังคะ แหมถ้าเราคิดด้วยเซนส์เนาะถ้าใบนี้มันไปอยู่ข้างหลังแล้วคำถามคือแล้วหนูจะรู้ไหมว่าอันนี้เขาทำอะไรใช่ไหมคะแล้วอย่างหนึ่งคือใบนี้มันครึ่งใบเองอะ อันไหนที่มันเล็กกว่าก็ต้องอยู่ข้างหน้านะคะไม่งั้นจะบังมิดเลยนะ โอเคพอทำเสร็จแล้วค่ะเจาะรูค่ะอ่ะพับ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 นะคะ ทำไปด้วยกันสนุกสนุกนะคะคนไหนคุ้นเคยแล้วก็รอเพื่อนสักนิดนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะ อ่า เราก็เจาะรูค่ะ พอเจาะเสร็จแล้วทำยังไงนะคะเจาะเสร็จแล้วก็ไปเอาแฟ้มมาค่ะแฟ้มมา เราก็รู้ว่า อันเนี้ย มันเป็นเรื่องของใบสำคัญจ่ายเห็นไหมคะนี่เบอร์สามค่ะเบอร์สามเราก็ไปเปิดเบอร์สามต้องหยิบเบอร์สามขึ้นมานะคะ ต้องอยู่หลังเบอร์สามของพวกเราอาจจะต่างจากนี้ไปนิดนึงอันเนี้ยลายมือ สวยอ่านง่ายลายมือครูนะคะส่วนเอ่อไอ้ที่พวกเราได้รับไปเนี่ยต้องขออภัยหน่อยจ้างเด็กค่ะเด็กสมัยนี้ลายมือโอ้ยอ่านไม่รู้เรื่องเลยก็ก็ทนทนนิดนึงนะอ่าเปิดสามขึ้นมานะคะจะสังเกตว่านี่คือสี่ค่ะ เราต้องอยู่ก่อนสี่ก็คือสามแล้วก็เปิดแป๊กนะคะขึ้นมา เอาละเราก็จะใส่ลงไปนะคะ ทีนี้พอมีใบต่อไปเนี่ย สมมุติว่ามีการจ่ายเงินอีกก็ทำแบบนี้อีกแล้วก็เอามาใส่ลง คำถามคืออุ้ยเราต้องมานั่งเรียงเหรอคำตอบคือไม่ต้องค่ะ ลักษณะของการเรียงเอกสารเนี่ยนะคะเราจะเรียงจากวันที่แรกๆอยู่ข้างล่างจะได้ไม่เสียเวลามานั่งเปิดว่าเอ๊ะตอนนี้ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วจะยุ่งยากนะคะ ดังนั้นขอให้ทำแบบนี้นะคะต้องขอร้องจริงๆ บางคนทำงานแล้วอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้แต่เนื่องจากตอนตรวจ งานตรวจข้อสอบ เรามีเวลาจำกัดมากจึงขอให้ทำทุกอย่างตามข้อตกลง นะคะปกติถ้าสอนสดนะคะถ้าบรรยายเสริมสดตรงนี้ ครูก็จะถามพวกเราว่าจะเอายังไงคะ เราคิดว่ามีทางที่ดีกว่านี้ไหมถ้ามีบอกมานะคะครูจะยอมให้แต่ทุกคนต้องทำเหมือนกันไม่งั้นตอนตรวจข้อสอบจะจะยากมากแล้วก็จะไม่จะหาความเป็นธรรมได้ได้ลำบากนะคะ นะคะอืมนะเพราะฉะนั้นขอให้ทำตามนี้แค่นั้นเองครูไม่ได้ขออะไรเยอะค่ะแต่สิ่งที่ให้ครูครูให้ไปเยอะแยะมากมาย งั้น ขอให้ทำตามหน่อยละกันนะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะโอ้ยได้คะแนนเยอะเลยนะเนี่ยนะคะเนี่ยแล้วก็รู้ว่าต้องปะเนี่ยต้องมีปะนะคะใครไม่มีมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจ่ายเงินไม่อยู่ที่จ่ายเงินคะแนนหายหมดเลยค่ะ นะคะตอนตรวจงานก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะคะก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันออกไปนะคะปิดแป๊กไว้ก่อนนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ นี่ก็คือเสร็จหนึ่งรายการนะ ครูจะขอตัดคลิปอันเนี้ยแค่นี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปดูอันอื่นต่อ ถือว่าอันแรกเป็นการเกริ่นนะคะ แต่สัญญาค่ะว่าตอนสอบจะไม่หลอก จะให้มาเท่าที่ใช้ แล้วก็จะน้อยกว่านี้ด้วย อันนี้จะให้มาอาจจะเยอะ เยอะหน่อย เพราะว่าเราถือว่าเราจะได้มีโอกาสฝึกไงคะ นะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อคลิปต่อไปค่ะ